เอาละครับก็กลับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ในเกม One Piece นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะเป็นแชงคูส จะชนศึกระหว่างมีฮอคตาเหยี่ยวนั่นเองนะครับอ่าอยู่ไหนว่ามีฮอคเนี่ยนี่ครับ
この距離で外すことは
คู่บิ๊กแมตช์นั่นเองนะครับไอ้สักกูพูดนึกว่าบอลในเวน
万に一つもあり
โอเคนะครับก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเจ้าตัวสองตัวละครนี้นะครับ ก็มาดูซิว่าตัวละครไหนมันจะเก่งกว่ากันนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า อันนี้จะจะเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับอ่าผมจะเล่น ให้เต็มที่ที่สุดนะครับ โดยผมจะเล่นคนละสามแมตช์นะครับอ่าประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะให้คะแนนนะครับว่าให้คะแนนประมาณไหนนะครับ เต็มสิบนะอ่า แล้วก็จะสรุปตอนท้ายให้นะครับ ประมาณนี้นะต้องบอกก่อนนะความคิดส่วนตัวนะครับ โอเคก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าไม่เสียเวลาครับไป let's go
武者震いがする。久しぶりだな。
มาครับน้องมา โอเค
勝負は預けよう。
อืม เออมาดิอืม มา อืมมาดิ เออพี่มันร้อนว่ะ
勝負は預けよう。
อืมอืมมาเออ
そう。
สู้ จ้ามาดิ ฟันรัวๆไม่มีกลัวอะไรครับ
招いて。
มาดิ โอ้โห เรียบร้อยว่าวว่าวดิ ใช้ได้นะ skill หนึ่งมันเนี่ย ชอบ เออมันเหมือน skill คล้ายอะไรตัวอะไรวะจะไม่ได้ละ เอาไป warp เฉย ไม่ warp เฉยคืออะไรวะงง เอาแย้วมันปาระเบิดไปน่ะ ว่าแล้วปาระเบิดเหรอน้องฮะ ชอบปาระเบิดเหรอฮะไอ้หงอนไก่ไอ้หงอนไก่
何を凍っている。
เออมา มาที่มาทวงบัลลังก์ครับน้อง
勝負は預けよう。
ไอเรียกลูฟี่มึงมาซะไอ้หงอนไก่เอ้ย <laughs> เอาว่ะไอ้หงอนไก่
何を
อืม อืมโอ้โหยัง skill ทันอีกเนาะ ว้าวแล้วนะ ว้าวแล้วว้าวแล้วเสร็จกู เออเอาโชว์วิลเลจด้วยกูชอบเลยอย่างงี้ อ้าวอันนี้มันแอคเหรอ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  แอคเหรอแอคเหรออ๋อ มึงแอคเหรอฮะเด็ก อ๋อมึงแอคเหรอแอคเหรอ ไอเด็กนี่มันชอบแอคว่ะ มาดิ
虫けらの顔など覚えちゃいない。
ใช่เนยนใช่ไหน มาไอ้หนุ่มเอ้ย เดี๋ยวครูปรับด้วยว่ะ โอเค เออ เออมาตีให้ช้าๆเดี๋ยว ให้ skill มัน มันหมดก่อน มาเดมาเด โอ้โหไม่ทัน
虫けらの顔など
อันตีแม่งเลย
覚えちゃいない。
มามึงเจ๋งเหรอฮะมึงเจ๋งเหรอฮะไอ้หงอนไก่ อ๋อ นี่ไงนี่ไง อืมมามามาดิครับอ่ะเจอแม่งเลย เรียบร้อยแค่นั้นแหละ perfect อิสราเอล
勝負は預けよう。
มาดิ
招いていない。何をしてる。
เรียบร้อยพันเดอร์ว้าวเรียบร้อยเลย ว้าว
勝負は預けよう。
มันโกงนะเนี่ย สะท้อนเนี่ย <laughs> เหมือนเรามี skill ฝ่ายตรงข้ามอ่ะ
何をしてる。
ไอ้เค
虫けらの顔など覚えちゃいない。
ใจเย็นครับ กูแค่ skill ผิดด้านได้ใจใหญ่เลยนะเออขอโทษพี่ โอ้โหชิบหายละ ใจเย็นครับพี่
勝負は預けよう。
ใจเย็นบอกว่าให้ใจเย็นไงเออ
この距離で外すことは
โดนไปอะเตะคมๆ
ありえぬ。
จ้า ตูม แม่งแชงกับตาเหยี่ยวเนี่ยแม่งอันตีแม่งผ่าภูเขาเหมือนกันเป๊ะเลยนะ โอ้พี่หายหัวชี้ช่วยไปเยอะขอโทษพี่ขอโทษพี่ ขอโทษได้เวลาพี่ เออ
勝負は預けよう。
จะได้สนุก
招いてない。
โอ้ เลือดเหลือน้อยชิบหาย <laughs> ตายก็ไม่แปลกหรอก
まだ暴れ足りない奴がいるのだ。おい、俺たちが相手をしてやる。
มาครับน้อง มาดิ มาครับน้อง เอา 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 เอาละครับ เจอตัว เจอตัวมีมละ มา บาเรียมือกูจะผ่าให้เป็นขี้เลย เอา ขอโทษ พูด พูดเล่น เออ เมื่อกี้พี่หยอกหยอกนั้นน้อง อันนี้พี่ของจริง อันนี้ อันนี้ ทำอะไรฮะ บาเรียน้องทำอะไรพี่ได้ ฮะ โอ้โห ขอโทษพี่ โอ้โห <laughs> ดิ นี่ไง บาเรียทำพี่อะไรไม่ได้หรอกน้อง น้องทำอะไรได้ฮะ ฮะ เออตายไปตายไปฮะ ลูกหลานอาณาเขตพี่เหรอฮะ <laughs> กูดูการ์ตูนกันเยอะไปแล้ว อันนี้ห้ามอยู่นิ่งเลยไม่งั้นโดน โอ้โห เกลียดใช่ไหมเลยพวก partner จับๆเนี่ย เอาละครับยังไงต่อครับ เอาตีเลยละกัน มาดิครับพี่อาจ้ามาดิ อาจ้าหมอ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  นี่ใหญ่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 เฮ้ย มาดัก อาเด อันเน่ เรียบร้อย <laughs> เนี่ย มันก็โกงอยู่นะบีฮอกอ่ะเอ้ยไม่ใช่บีฮอกตายเอ้ยอาเหี่ยวก็เหี้ยละแข็งอ่ะ ยังไม่แปลกเลยเป็นลูกรักผมได้เนี่ยนะครับ ไอแอนิเมะก็เท่นะครับ ไอเกมแม่งก็โคตรโกงนะ คือชอบมากนะตาเหยี่ยว พูดผิดอีกแล้วตาเหยี่ยวเลยแชง สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ โอ้โห โอ้โหโหโทษพี่พี่ เฮ้อ ทำไรเหรอฮะโอ้โห เกลียดที่หมายเลย partner พวกเนี้ย เอาอยู่นิ่ง หักเลี้ยวแบบคมๆเรียบร้อยฟูจิโทรวยหัวคะ ฮ่าฮ่าฮ่ามาเลยครับมาเลยครับดักรอเลยครับ ผมแม่งไม่หลงคนว่ะ ยังไงต่อพี่ก็ใช้ เทวสายันเนี่ยผม ปั๊มเรียบร้อย อ่ะ ตายหาซะเรียบร้อย เรื่องการ combo เนี่ยผมยกให้แชงนะ อืมมันเล่นง่ายดี มันต่างกับบีฮอคกันมันต้องเล่น step นิดนึงนะ โรเลยปะล่ะ ตักเดี๋ยว อย่าง skill สองเนี่ยมัน โกงอยู่นะสำหรับผมนะแชงเนี่ยมันแบบว่าเร็วดี แม่ง ชอบชิบหายเลย ไม่รู้ว่าถ้าแชงฟิลเลยมันมาจริงเนี่ย มันจะมาโกงหรือเปล่านะ ผมไม่รู้นะว่าเกมเนี่ยถ้ามันเอาแชงฟิลเลมาจริงๆเนี่ยมันจะ โกงโกงกว่านี้หรือเปล่า นะ ไม่รู้นะครับก็รอแค่ว่าผมอยากให้มันมาอันนั้นแหละ ผมอยากเล่นตัวโกงอีก <laughs> แม่งอาจจะแบบว่า skill แม่ง ผ่าครึ่งแบบ ไอ้ตัวนี้กูโคตรเกลียดเลยไง ไอ้อาคาอินุจอมพลเนี่ยมันโคตรโกงเลย มันเหมือนจะปรับ skill มานะ ไอ้ skill เยอะมวยปั้มของมันเนี่ย แล้วกูก็ตายเลยครับอืม กูแตก โอเคก็มาสรุปให้เลยแล้วกันนะครับว่าตัวไหนเก่งกว่ากันนะสำหรับเอ่อบีฮอคตาเหี่ยวกับแชงนะครับ ส่วนตัวนะครับคิดว่ามันสูสีกันมากเลยนะก็คือแบบว่ามัน มีจุดเด่นของมันจุดด้อยของมันอ่ะเออนะครับ อย่างเช่นแชงค์มันก็สามารถลบล้างได้นะครับ ส่วนบีฮอคมันก็สามารถ counter skill กลับไปได้เนี่ย คือแบบว่ามันอยู่ที่คนเล่นน่ะเออ step คนเล่นน่ะว่าใครจะไหวพริบดีกว่ากันอ่ะประมาณนั้นนะครับ ส่วนตัวนะครับคิดว่าแชงค์เหนือกว่าบีฮอคนิดหนึ่งนะครับ นิดหนึ่งจริงๆ นิดหนึ่งอ่ะนิดหนึ่งอ่ะเออประมาณนั้นนะครับ ส่วนบีฮอคนะครับก็เก่งนะครับ แต่ว่ามันยังไม่โดน nerf ไงนะครับไอพวกตัวใหม่ๆเนี่ยมันต้องโดน nerf แน่นอนนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าไอบีฮอคเนี่ยมันจะโดน nerf skill อะไรนะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะ skill counter นั่นแหละ ไม่รู้จะโดนอะไรนะก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะว่าตัวละครไหนมันดีกว่ากันนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอบคุณที่เสียเวลามาดูแล้วกันนะครับ โอเคก็บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ